กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยามเช้าพี่น้อง อยู่อยู่ขึ้นใส่พี่น้องเอ้ยพุ่น แล่นแนวว่านนี่พี่น้อง เสาร์วันที่สี่ พี่น้อง สี่มกราคมพี่น้อง สองห้าหกเก้าพี่น้อง อยู่ร่มเลยพี่น้องเอ้ยพุ่น เสียสองใจกว่าพี่น้อง สองใจครึ่งพี่น้อง อยู่ร่มใส่พี่น้อง สายหัวลอกแรกแรกอยู่พี่น้องเอ้ย หมอกลงค้างแห้งพี่น้อง เออพี่น้อง พายของพระอาทิตย์พี่น้อง จากอุบลพี่น้องอำเภอวารินพี่น้อง เออพี่น้อง ฟังขี่รถมาพี่น้องเอ้ยหมอกเต็มเลยพี่น้องพี่พี่น้องพี่หมอกพี่น้อง หนาวครับพี่น้อง นี่พี่น้องของมัดครับพี่น้อง ลมเริ่มคอยได้พี่น้องนี่ แต่ก็ยัง ไข่อยู่พี่น้อง ปวดพี่น้อง บ่ใส่จักสาเหตุเป็นจั่งหยังพี่น้องเอ้ย แต่กี้บ่บ่ส่ายพี่น้องแต่กี้พี่น้อง โอ้พี่น้อง ธนูก็บ่ดังพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้อง ว่าวส่ายจนต้นไม้ติงพี่น้องเอ้ยส่ายแรงหลายพี่น้อง พู้นพี่น้องเอ้ย เย็นคักพี่น้อง ใส่ต้นไม้ติงพี่น้องเอ้ย จัดขึ้นดีๆเลยพี่น้อง ลมพอดีเด้ ลมมันนั่นสายหาลมที่ลมอยากเบิดดอก ปกติสินิ่งเด้ ปกตินิ่งเด้ลำนี่ จั่งใดมาส่ายดอกแดกๆ พอเห็นอยู่บ่กายมามีแต่นำไร่นามีแต่หมอกเนาะ หมอกขาวๆเลย ลงคักแรงนี่ก็หลายกันนี่มันเฟียงจะเปียกเว้ย เอ้ยพู้นแนมไปไกลเบิ่งติล่ะพู้นหมอก ประมาณสิประมาณหกโมงกว่าเดะนี่ เอ้ย โอ้พู้น ทางกัมพูชาก็มีเว้ยพู้น ไกลไกลพู้น โอ้ย พู้นพี่น้องหอมดำหน่อยอยู่นั่น แปลว่าลมเทิงมีตลอดเลย คนที่แนมบ่เห็นแต่โทรศัพท์ถ้าแงไปถึงมันเห็นอยู่แล้วแหละ โอ้ ส่ายคักส่ายแหน่เว้ย แจ้ดอกแดกดอกแดกอยู่พี่น้องคุณ เอ้ย มันทรายดีพี่น้อง ตอกแจ๊กตอกแจ๊กอยู่บัด ลมสิเบิดมันทรายดีบัด เอ้ย แสงพระอาทิตย์ขึ้นมาสะท้อนนี่ มันคือยามกลางคืนมันยามมื้อแลงนี่ แสงพระอาทิตย์ขึ้นทางพู้นนี่ตะเวนตะวันออก เอ้า ดังเว้ยบาดนี้ต้นไม้ติงก็แม่แม่อยู่บาดนี้
สายพานที่ลงเลยดิ
แต่ยังอยู่คือเก่าอยู่พุ่น สายควายเด้อบาดนี้
เห็นอยู่ตาคนเนี่ยแต่ว่าแน่ในกล่องไม่เห็น ถ้าขาเป็นปลาแม่ลง เห็นไหม
ไปว่าลมเทิงมีตลอดเลย กระสันกระสันตกแล้ว โอ้โอ้ย คือเป็นแนวเนอกบาดนี่ <laughs> โอ้ย
เขายุ่งกับ
สายคักสายแหน่เว้ย งานเคียงขึ้นมาคักนึงเว้ย สายเบิกปักเบิกปักเบิกปักอยู่ ดึงดึงลงมาเบิดลมนี่ก็ข้าวเดียวลงแล้วนี่ ดึงลงข้าวเดียว ดึงลงประมาณเครื่องใจนี่ก็ลงแล้ว เคยมากูอยู่ ลมมันเบาเด้บ่คืออันนั้น บ่คืออันนั้นดิ เอาลงเบิดวิดลมหน่อยปึ๊บลงเลยบาดนี้เอาทันก็ทันบ่ทันก็ไปใหม่บาดนี้
มีโลกแม่นออกไปทั้งปลายใหม่ทั้งสองต้นทั้งกับต้น ต้นแดงต้น ต้น ต้นต้นดูต้นหวาน
เลยกลายเป็นบ่าวเล่นหางเลยบาดนี้ <laughs> ตะกี้จังได้นิ่งๆเว้ย แล่นสุดก่อนเกิดไปได้ละเอาลงมาจังหัวปีกหัก
แห้งแล้วก็แห้ง เพิ่นเลยเป็นดอกก็ที่บานก็ สีเพิ่นออกดอกก็ โอ้ยแดงนี่หมอปอเลย
พู้นเบิ่งเบิ่งหางผามันถูกแดดบัดนี้เหลี่ยมยับๆอยู่บัดนี้หางผา
เออให้มี
หางผาถูกเบิ่งเบิ่งหางผาถูกแดดพู้นเหลี่ยมมับๆอยู่ ก็อันที่ใบอันนั้นก้านตาลเนาะคือสิเหลี่ยมดีแรงเว้ย
อยู่เบิดคืน
ลมพอดีเลย แต่ธนูบ่ดัง
เนี่ยธนูว่าดัง มันตกเสีย
<laughs> ยังอยู่นั่น คันตกคันคันธนูหลุดนั่นโอ๊ยคักเติบอยู่แหล้วมัดไว้คักปานนั้น
อืม
สองขอดปานนั้น
เดี๋ยวเสียงนี่บ่มันดังดีดีบ่
บ่เสียงอันนั้นซื่อๆเสียงเสียกซื่อๆ
เสียงก็ธนูเสียงดังไอ้นี่ ดื้อดื้อเงี้ยเสียงดื้อเงี้ยดู เสียงตะเกียนเขานี่บังไฟ
เสียงเสียกติ
อืม ตัวแรกตัวแรกเนี่ยตัวแรกเนี่ยเนาะ โอ้เหงา โอ้ ใช่กับแก๊กกับแก๊ก
เดี๋ยว สิเอาลงแบบให้มันส่ายนี่ก็ดึงขึ้นใหม่แต่อย่าธนูมันดัง เคยเฮ็ดอยู่ มันบ่ถูกจังหวะมัน บ่หมุนก็คือบ่หมุนเลยเดะใบธนูนี่
อืม
คันหมุนก็คือดังเลย
ปล่อยไปหมุนจับปล่อยคือ ปล่อยหมุนเบิ่งตอนที่ มันหมุนหันหันก่อน
ปกติถ้ามันส่ายเนี่ยก็ต้องมันก็ต้องดังนำหั้นล่ะ ยามเราแล่นไปค้างคืนพู้นเนาะ
อืม
ส่ายหัวลอกแลกๆๆบัดนี้
ห้าไปมา เขาเรียกอย่างมันแบบดังดังขึ้นดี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 ขึ้นแบบนี้ดังแบบดังเดียว
อืม หนังม่วนตั่วนั้น
เขาสุดท้ายเนี่ยไปมา